อ่ะเราจะทำเงาะควานไส้สับปะรดค่ะเราจะต้องเริ่มจากปอกสับปะรดก่อนนะคะ ความยากของการปอกสับปะรดก็คือมาสับปะรดมันมีตา เราก็ต้องเอาตาสับปะรดออกให้หมดเพราะว่าไม่งั้นมันจะกัดปากนะคะ เราก็ต้องดูที่ตัวสับปะรดดีๆนะเราต้องหมุนตามันให้ถูก ว่าตามันหมุนไปทางไหน เช่นลูกนี้มันหมุนแนวนี้เราก็ต้องให้มันตรงตามแนวของมัน เด็กสมัยใหม่บางคนก็ไม่รู้นะ
ว่าสับปะรดมีตาเหรอแม่
เพื่อนฉันเคยถามเว้ย
จริงเหรอ
ว่าแบบผลไม้อื่นๆน่ะเวลาปอกอ่ะทำไมปอกเรียบๆแต่ทำไมปอกสับปะรดอ่ะต้องปอกให้มีลาย
อ๋อนี่ <laughs> คิดว่าเป็นแบบต้องแบบเป็นความ
ประจงแกะสลักอะไรอย่างนี้โนค่ะเขาแค่เอาตาสับปะรดออกเฉยๆค่ะอ้าวแต่ว่าไม่ได้หรอกว่าแบบบางคนเขาก็ไม่รู้จริงๆเพราะเขาไม่เคยอ่ะเธอไปนั่งคิดก็ได้เธอคิดว่าเธอเคยไม่เคยเห็นอะไรที่มันแบบมาจากต้นต้นฉบับต้นเขามันจริงๆอ่ะเธอเคยเห็นปลาสลิดมีหัวปะเคยเห็นหัวปลาสลิดปะชื่อว่ามันมีคนเยอะมากนะที่ไม่เคยเห็นว่าหัวปลาสลิดอ่ะว่าหน้าตาดั้งเดิมของปลาสลิดมันเป็นยังไงหลังก่อนที่มันจะเข้ายันฮีอย่างเงี้ยก็เป็นหน้าตาใหม่ไปแล้ว
บรรจงของแกะสลัก
เรียบร้อย
ปอกสวยเหมือนกันนะคะ
แน่นอนผู้ดีมีสกุลเขาก็ทำกันทั้งนั้นแหละหล่อนไม่ได้เรื่องได้ราว ได้สับปะรดที่ปอกเรียบร้อยแล้วเราจะเตรียมทำเป็นไส้ของเงาะนะคะก็คือว่าเราหั่นออกมันมาออกมาก่อน อ่ะเราจะทำไว้คร่าวๆนะคะ อันนี้เตรียมทำเป็นไส้ของเงาะควานของเราก็คือเราจะหั่นสับปะรดเป็นชิ้นๆอย่างนี้ไว้ก่อนจบพักสับปะรดไปก่อนเราจะมาที่เงาะนะคะก็คือปอกเงาะเอาเปลือกออกให้หมดก่อนซึ่งทำไว้แล้วนะคะขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะควานเงาะ นี่ไงได้แล้วแค่นี้เองไม่ได้ยากไม่เย็น ตอนที่เข้าครัวใหม่ๆฝึกทำครัวใหม่ๆฉันน่ะ เข้าครัว กับแม่ตั้งแต่แบบตัวเล็กๆแบบขวบอะ แล้ว พ่อก็จะอุ้มขึ้นมาให้นั่งบนโต๊ะแล้วแม่ก็จะให้แบบช่วยทำอะไรแบบเล็กๆน้อยๆที่แบบเด็กทำได้อย่างเงี้ยเธอตอนแรกๆก็เด็ดผักสี่ขวบเริ่ม advance ขึ้นอย่างเงี้ยแม่ก็จะเริ่มให้หั่นมะเขือบ้างเช่นแบบให้มะเขือมันเป็นชิ้นๆเวลาจะทำแกงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบความเด็กอะเธอการกะระยะมีดกับระยะมืออะมันก็ไม่ได้เท่ากันอะบางทีก็แบบเฉือนๆนิ้วตัวเองไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย ควานงอเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะยัดไส้มันเข้าไปเปลี่ยน เม็ดเงาะเป็นสับปะรดแทนนะคะแล้วก็สับปะรดที่เราทำเอาไว้แล้วนะคะ
ได้เนาะ
เสร็จ เรียบร้อย มันก็จะได้รสชาติที่กลมกล่อมเพราะว่ามันจะมีรสหวานของเงาะแล้วก็มีความกรอบของสับปะรดข้างในแล้วมีรสเปรี้ยวสับปะรดนิดๆตัดให้มันแบบเฮ้ยดูแบบดีงาม
เทย Vlog From Home.